สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเสริมดวง วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงชะตาของคนเกิดปีวอกหรือปีลิง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันค่ะ สำหรับคนที่เกิดในปีวอกหรือเพื่อนๆที่มีคนใกล้ตัวเกิดปีนี้ เรามาดูกันว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดวงชะตาจะเป็นเช่นไรบ้าง ทั้งนี้ในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพ มีสิ่งไหนที่ควรระวัง หรือโอกาสดีๆที่รอคุณอยู่บ้าง มาเช็คดวงไปพร้อมกันเลยค่ะ ถ้าคุณชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะคะ การทำนายดวงชะตาของคนเกิดปีวอกในแต่ละวันเกิดสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ถือเป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจจากหลายๆคน เพราะเชื่อกันว่าวันเกิดมีผลต่อดวงชะตาของแต่ละบุคคลในเรื่องต่างๆ เช่น การงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดวงชะตาของคนเกิดปีวอกในแต่ละวันเกิดจะแตกต่างกันออกไป คนเกิดวันอาทิตย์ในปีวอก การงานจะมีความสำเร็จและได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่หรือหัวหน้างาน หากทำงานหนักและใส่ใจรายละเอียดจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดี การเงินในปีนี้มีความมั่นคง มีโอกาสในการสร้างรายได้จากหลายช่องทาง ความรัก ความสัมพันธ์จะราบรื่น แต่ควรให้ความสำคัญกับการสื่อสารและความเข้าใจ เรื่องของสุขภาพ สุขภาพค่อนข้างดี แต่ต้องระวังปัญหาจากการทำงานหนักหรือความเครียด คนเกิดวันจันทร์ การงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะค่อนข้างก้าวหน้าและมีความมั่นคง แต่ต้องระวังการทำงานที่มากเกินไปจนเกิดความเครียด การเงินดีในปีนี้มีโอกาสได้รับเงินจากแหล่งที่ไม่คาดคิด ความรักจะราบรื่น โดยเฉพาะคนที่มีคู่แล้วจะมีความเข้าใจที่ดีกันมากขึ้น สุขภาพควรระมัดระวังเรื่องการพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อป้องกันความเหนื่อยล้าหรือปัญหาสุขภาพ คนเกิดวันอังคาร การงานในปีนี้จะเต็มไปด้วยความท้าทายและโอกาสในการสร้างชื่อเสียง หากคุณสามารถรับมือกับความท้าทายได้ก็จะประสบความสำเร็จ การเงินในปีนี้ไม่ค่อยแน่นอน อาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ความรักอาจมีความไม่เข้าใจกันบ้าง ควรใช้เวลาคุยและปรับความเข้าใจ สุขภาพควรระมัดระวังปัญหาจากความเครียดและความกังวลที่เกิดขึ้นจากการทำงาน คนที่เกิดวันพุธในปีวอก การงานมีโอกาสประสบความสำเร็จในงานที่ทำ หากสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเงินจะดีขึ้น แต่ต้องระวังการใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็น ความรักจะเต็มไปด้วยความเข้าใจและการสนับสนุนซึ่งกันและกัน สุขภาพค่อนข้างดี แต่ต้องระมัดระวังเรื่องการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ วันพฤหัสบดี การงานปีนี้งานของคนเกิดวันพฤหัสบดีจะมีการเติบโตและก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ต้องใช้ความพยายามอย่างสูง การเงินดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มีโอกาสได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนหรือการทำงาน ความรักในปีนี้อาจมีปัญหาบ้างจากการไม่เข้าใจกัน ควรหาเวลาพูดคุยเพื่อหาทางออกที่ดี สุขภาพแข็งแรงแต่ต้องระมัดระวังเรื่องการพักผ่อนและความเครียด คนเกิดวันศุกร์ การงานปีนี้จะมีความก้าวหน้าในอาชีพ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อและประสานงาน การเงินค่อนข้างดี มีโอกาสได้รับโชคลาภจากการลงทุนหรือธุรกิจที่ทำ ความรักในปีนี้ค่อนข้างดีและมั่นคง แต่ควรระมัดระวังการเข้าใจผิดที่อาจเกิดขึ้น สุขภาพดีขึ้นจากการดูแลตัวเองอย่างดี มีพลังในการทำงานและกิจกรรมต่างๆ คนเกิดวันเสาร์ในปีวอก การงานในปีนี้จะเจริญรุ่งเรือง โดยเฉพาะในด้านการบริหารและการเป็นผู้นำ หากคุณตั้งใจทำงานหนักจะมีโอกาสเติบโต การเงินดีขึ้นแต่ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายที่เกินตัว เรื่องของความรักในปีนี้จะเต็มไปด้วยความรักและการเข้าใจซึ่งกันและกัน สุขภาพค่อนข้างดี ควรระมัดระวังการทำงานหนักจนเกินไปอาจทำให้ร่างกายอ่อนล้า ดวงชะตาของคนเกิดปีวอกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีทั้งโอกาสและความท้าทายในหลายด้าน แต่โดยรวมแล้วเป็นปีที่คนเกิดปีวอกจะได้เห็นความก้าวหน้าในอาชีพและการเงิน หากใช้ความพยายามและระมัดระวังในเรื่องของการตัดสินใจ ความสัมพันธ์จะดีขึ้น แต่ควรใส่ใจในการสื่อสาร และสุขภาพต้องการดูแลจากความเครียดและการทำงานหนัก ดวงชะตาของคนเกิดปีวอกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปี สองพันยี่ สิบห้า มีทั้งโอกาสดีและความท้าทายต่างๆที่ต้องระมัดระวัง การทำนายดวงชะตาตามเดือนต่างๆ จะช่วยให้เข้าใจว่าแต่ละช่วงเวลาจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไร ทั้งในเรื่องการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพ โดยแยกตามเดือนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ ผู้ที่เกิดเดือนมกรา การงานเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดปีวอกต้องทำงานหนักและตั้งใจให้มากขึ้น คุณอาจได้รับโอกาสใหม่ๆในการพัฒนาอาชีพ แต่ต้องระมัดระวังเรื่องความผิดพลาดจากการขาดการเตรียมตัว การเงินในเดือนนี้ค่อนข้างทรงตัว แต่ต้องระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือรายจ่ายนอกลู่ ความรักในเดือนนี้ค่อนข้างราบรื่นไม่มีความขัดแย้ง แต่ควรใส่ใจในรายละเอียด สุขภาพค่อนข้างดีขึ้น แต่ต้องระมัดระวังเรื่องความเครียดจากการทำงาน ผู้ที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ เดือนนี้เหมาะสำหรับการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือการปรับตัวในที่ที่ทำงาน การได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและหัวหน้างานเป็นสิ่งที่ดี การเงินมีโอกาสเพิ่มขึ้นจากการทำงานหนักในช่วงที่ผ่านมา แต่ไม่ควรลงทุนในสิ่งที่เสี่ยงเกินไป ความรักจะมั่นคงและมีการเข้าใจกันดี หากคุณยังโสด อาจมีโอกาสเจอคนที่เข้ากันได้ เรื่องของสุขภาพ ควรระมัดระวังสุขภาพทางจิตใจ อาจจะเกิดความเครียดจากแรงกดดัน เดือนมีนาคม การงานเดือนนี้ การงานจะเจอความท้าทาย แต่คุณจะสามารถเอาชนะได้ด้วยความพยายามและความมั่นใจ การเงินอาจมีปัญหาจากการใช้จ่ายที่ไม่ระมัดระวัง ควรจัดการงบประมาณให้ดี ความรักอาจมีความสับสน ควรระวังการสื่อสารที่ผิดพลาด สุขภาพควรใส่ใจเรื่องการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เดือนเมษายน การงานจะมีการพัฒนาและเติบโตอย่างต่อเนื่อง โอกาสใหม่ๆจะเข้ามาหาคุณ การเงินจะเริ่มมีการหมุนเวียนดีขึ้น คุณอาจได้รับจากการลงทุนหรือจากแหล่งที่คาดไม่ถึง ความรักค่อนข้างสดใส มีโอกาสพบคนที่มีความเข้าใจกันได้ สุขภาพดีขึ้นจากการออกกำลังกายและการพักผ่อนอย่างเพียงพอ คนเกิดเดือนพฤษภาคม การงานจะมุ่งไปสู่ความสำเร็จ แต่ต้องระมัดระวังปัญหาจากการทำงานร่วมกับผู้อื่น การเงินค่อนข้างดีขึ้น อาจมีการรับเงินพิเศษหรือโบนัส ความรักจะเต็มไปด้วยความเข้าใจและการสนับสนุนจากคู่รัก สุขภาพควรระวังเรื่องการพักผ่อนและการดูแลสุขภาพให้ดี เดือนมิถุนายน การงานเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสในการปรับปรุงทักษะหรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในการทำงาน การเงินจะดีขึ้นเล็กน้อย แต่ไม่ควรประมาท ควรมีการวางแผนทางการเงินอย่างรอบคอบ ความรักในเดือนนี้จะดีขึ้นอย่างชัดเจนอย่างเห็นได้ชัด สำหรับคนโสดมีโอกาสได้พบคนที่น่าสนใจ สุขภาพระมัดระวังความเครียด และจากการทำงานหนักเกินไป เดือนกรกฎาคม เดือนนี้การงานอาจต้องใช้ความอดทนเป็นพิเศษ ควรระมัดระวังในเรื่องของการตัดสินใจที่สำคัญ การเงินมีโอกาสได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนในช่วงที่ผ่านมา แต่ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเกินตัว เรื่องของความรักค่อนข้างดี แต่ควรระวังเรื่องการเข้าใจผิด สุขภาพยังคงดีแต่ต้องใส่ใจเรื่องความเครียดและการพักผ่อนให้เพียงพอ เดือนสิงหาคม การงานจะมีโอกาสเติบโตและประสบความสำเร็จ หากคุณตั้งใจและใส่ใจในงานที่ทำ การเงินค่อนข้างดีมีโอกาสได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนหรือการทำงาน ความรักในเดือนนี้ค่อนข้างราบรื่น สุขภาพดีขึ้นจากการออกกำลังกาย เดือนกันยายน การงานมีความเจริญรุ่งเรืองและประสบความสำเร็จ แต่ต้องมีความพยายามและวางแผนให้ดี การเงินในเดือนนี้มีโอกาสได้รับโชคลาภจากแหล่งที่ไม่คาดคิด ความรักค่อนข้างสดใส มีโอกาสพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น สุขภาพโดยรวมค่อนข้างดี ควรระมัดระวังการรับประทานอาหารจะเกิดอาหารเป็นพิษได้ เดือนตุลาคม การงานในเดือนนี้จะพบกับความท้าทายมากขึ้น แต่คุณจะสามารถเอาชนะได้ด้วยการปรับตัว การเงินต้องระมัดระวังการใช้จ่าย ควรออมเงินเพื่ออนาคต ความรักจะมีปัญหาบ้างจากการเข้าใจผิดซึ่งกันและกัน สุขภาพโดยรวม สุขภาพต้องดูแลอย่างใกล้ชิด ระวังปัญหาจากการทำงานหนัก เดือนพฤศจิกายน การงานเดือนนี้จะมีโอกาสในการพัฒนาทักษะใหม่ๆ และการเจริญเติบโตในอาชีพ การเงินจะดีขึ้นจากการตัดสินใจที่ดีในช่วงเวลาที่ผ่านมา ความรักมีการพัฒนาในทิศทางที่ดี คนโสดอาจพบรักใหม่ สุขภาพดีขึ้นจากการดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ เดือนธันวาคม การงานในเดือนนี้จะมีความมั่นคง แต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของความเครียดและการทำงานหนัก การเงินดีขึ้นในช่วงสิ้นปี มีโอกาสได้รับผลตอบแทนจากการทำงาน ความรักมีความเข้าใจและการสนับสนุนที่ดี สุขภาพดีแต่ต้องระวังความเครียดจากการทำงานในช่วงปลายปี ดวงชะตาของคนเกิดปีวอกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยรวมจะมีโอกาสและความท้าทายในหลายๆด้าน โดยเฉพาะในเรื่องของการงานและการเงิน ในบางเดือนจะมีการเจริญเติบโตและความสำเร็จ แต่ในบางเดือนก็ควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายและความเครียดที่อาจส่งผลต่อสุขภาพ ควรวางแผนและเตรียมตัวรับมือให้ดี เพื่อให้ปีนี้เป็นปีที่มีความสุขและประสบความสำเร็จ สรุปภาพรวมดวงชะตาของคนเกิดปีวอกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นปีที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายต่างๆ โดยเน้นไปที่การพัฒนาและการเติบโตในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน หรือความรัก คนเกิดปีวอกในปีนี้ ควรเตรียมตัวให้พร้อมทั้งในด้านการปรับตัวและการใช้ความสามารถ เพื่อให้ประสบความสำเร็จ การงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนเกิดปีวอกจะมีโอกาสเจริญเติบโตในด้านอาชีพ การทำงานที่มีความท้าทาย จะช่วยให้คุณสามารถแสดงออกถึงศักยภาพได้อย่างเต็มที่ คุณจะได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและหัวหน้างานในบางโอกาส แต่ต้องระมัดระวังการตัดสินใจที่อาจส่งผลต่ออนาคต ดังนั้น การวางแผนและพิจารณาทุกสิ่งให้รอบคอบเป็นสิ่งสำคัญ เรื่องของการเงินในปีนี้ค่อนข้างมั่นคง แม้ว่าจะมีบางช่วงที่คุณอาจจะเผชิญกับปัญหาการใช้จ่ายที่มากเกินไป แต่ก็สามารถฟื้นตัวได้ หากคุณมีการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ โดยเฉพาะในครึ่งปีหลัง การลงทุนหรือการหาโอกาสใหม่ๆ จะทำให้คุณมีรายได้เสริมเข้ามา แต่ก็ต้องระมัดระวังการลงทุนในสิ่งที่เสี่ยงมากเกินไป ความรัก คนเกิดปีวอกในปีนี้จะมีโอกาสพัฒนาไปในทางที่ดีสำหรับคนที่มีคู่แล้ว ความสัมพันธ์จะเข้มแข็งและมั่นคงขึ้น แต่ต้องระวังการสื่อสารที่อาจเกิดความเข้าใจผิดบ้าง โดยเฉพาะในช่วงกลางปี สำหรับคนโสด ปีนี้มีโอกาสได้พบคนที่น่าสนใจ ซึ่งอาจพัฒนาเป็นไปได้ในความสัมพันธ์ที่ยาวนานขึ้น สุขภาพโดยรวมในปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ค่อนข้างดี แต่ยังคงต้องระมัดระวังในเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอ เนื่องจากความเครียดจากการทำงานอาจส่งผลต่อร่างกาย ควรหาเวลาพักผ่อนและดูแลตัวเองให้ดี รวมถึงการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีในระยะยาว สำหรับคนเกิดปีวอกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ควรใช้ความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ และระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายและการตัดสินใจทางการเงิน ควรใช้เวลาในการพัฒนาตนเอง จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในอาชีพและการเงิน โดยการวางแผนให้รอบคอบ ในทุกๆด้านจะทำให้ปีนี้เป็นปีที่ดีและเต็มไปด้วยโอกาส สำหรับผู้ที่เกิดปีวอก ขอให้ปีนี้เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์และความสุข เหมือนลิงที่มีความสามารถในการหาทางออกในทุกสถานการณ์นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเลขเสริมดวงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ